อีกหนึ่งเรื่องราวดีๆ ที่เกิดจากการแบ่งปันนะคะ เมื่อผู้ใหญ่บ้านเมืองอ่างทองค่ะนำลูกบ้านนะคะ มาช่วยกันปลูกผักสวนครัวสารพัดชนิด ริมคลองชลประทานค่ะ เพื่ออะไรก็เพื่อให้ชาวบ้านที่ผ่านไปผ่านมานี่นะคะ มาเก็บผักไปรับประทานฟรีได้เลย มาแล้วค่ะคุณผู้ชมนี่คือพริกเขียวสดนะคะ มีมะเขือด้วยนะคะ ที่เห็นอยู่ในมือของชาวบ้านนี้เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของผลิตภัณฑ์ เป็นผลผลิตผักนานาชนิดนะคะ ที่ทาง นางประทินศรีเมฆคนนี้เขาเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 5 ตำบลอินทประมูลอำเภอโพธิ์ทอง จังหวัดอ่างทองเนี่ยชักชวนให้ลูกบ้านเนี่ยมาร่วมกันปลูกพืชผักสวนครัวนานาชนิด บริเวณริมคันคลองชลประทาน เป็นระยะทางยาว 400 เมตรนะคะ เพื่อให้ชาวบ้านที่สัญจรผ่านไปมาสามารถเข้ามาเก็บผักเหล่านี้นำไปรับประทานฟรีได้เลย จนหลายคนเห็นแบบนี้ เขาก็เปรียบพื้นที่ตรงนี้เลยนะคะว่าเป็นตู้เย็นประจำหมู่บ้านไปแล้ว เพราะว่านี่คือแหล่งรวบรวมผักสวนครัวหลากหลายชนิดมาไว้ในที่เดียว อยากจะกินอะไรใครชอบแบบไหนก็แวะเข้ามาเด็ดกลับไปได้เลยค่ะ ก็นับว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆ ที่ใครเห็นต่างต้องชื่นชมในการร่วมด้วยช่วยกันเพื่อมุ่งหวังให้เกิดสังคมแห่งการแบ่งปัน ระหว่างผู้ใหญ่บ้านและลูกบ้านจ้า
เธอคนบางระกำบ้าง ผู้ใหญ่บ้านหมู่ 5 อินทประมูลนะคะ ได้รับโครงการจาก ท่านนายอำเภอโครงการ ขับเคลื่อนโครงการ1ตำบล1หมู่บ้านยั่งยืน เราได้ สนับสนุนมาจากอำเภอได้ต้นไม้พันไม้ ได้ต้นแคได้มะเขือได้พริกมาปลูกให้ชาวบ้านเราช่วยกันรดน้ำและได้ผลผลิตก็แบ่งกันกินแล้วหมู่บ้านข้างเคียงค่ะ ที่เหลือเหลือกินก็เอาเก็บขายค่ะ
อยู่ในเมือง ของอ่างทองนะคะพอเห็นผักอะเนาะเรามาทำงานที่ตำบลอินทประมูลเนี่ยแล้วเราก็รู้ว่าเขามีโครงการแล้วว่าผักอะริมคลองเนี่ยสามารถเก็บไปรับประทานได้เราก็แวะเก็บค่ะ <laughs> ไปรับประทานที่บ้านค่ะตอนเย็น
เห็นไหมคะ ชาวบ้านที่ผ่านไปผ่านมาก็ happy นะ ผักที่นำมาปลูกหลายคนสงสัยว่ามีอะไรบ้างมาไล่เรียงกันสักหน่อยนะคะ มีทั้งต้นมะเขือต้นพริกต้นแคแล้วก็อีกสารพัดผักชนิดเลยนะโดยผู้ใหญ่บ้านและชาวบ้านเนี่ยจะมาช่วยกันรดน้ำดูแลกันทุกวันด้วยนะคะ เพื่อให้ผลผลิตผักเนี่ยออกมาสวยงาม เมื่อใครผ่านมาเห็นก็สามารถเก็บไปรับประทานได้ตามใจต้องการค่ะนับเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆของสังคมที่มุ่งหวังให้เกิดการแบ่งปัน และเสริมสร้างพลังความสามัคคีให้เกิดขึ้นในหมู่บ้านด้วยจ้า ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 นะคะ เพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสด และคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ